This is all we know.
สวัสดีค่ะ คลิปนี้กลับมาอยู่กับอาอินกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะอาอินจะมาทำ สิบสี่ จูเซียนจูเซิน แล้วก็ สิบห้า จูเซียนจูเซินให้ดูกันนะคะว่า จะต้องใช้หินเท่าไหร่ แล้วก็จะพลังเพิ่มเยอะไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาที่หลอมนะ แล้วก็มาที่ชุดนะคะะเราจะเห็นได้ว่าการที่เราจะทำ สิบสี่ จูเซียนนะคะ อย่างน้อยคุณต้องใช้หินนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ชิ้นนะคะ เพื่อทำการหลอมจูเซียนนะคะ การที่ ค่า การทำจูเซียนจะแสดงค่านะคะ ก็คือจะต้องมีไอเทมตัวนี้นะคะที่ทำเสร็จแล้วนะ สอง สี่ หก ชิ้นนะคะ ค่าถึงจะแสดงเนาะ อาจะถามว่า เราจะทำชุดนี้ได้เมื่อไหร่ ก็ต่อเมื่อเราเปลี่ยนคัสหกเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เลเวลถึงนะคะ อ่าเลเวลชุด สิบสี่ นะคะ จะอยู่ที่ สองร้อยสามสิบ นะคะ แล้วก็ชุด สิบห้า นะคะ อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ เนาะ ไอเทม drop ยากไหม ผสมยากหรือเปล่า drop ยากไหม ถามใจเพื่อนๆเลยค่ะ ทุกคนรู้เนาะว่าตีบอสแล้วมันเกลือขนาดไหน เพียงแต่ว่าตอนผสมก็ต้องมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆกันหน่อยนะคะ แล้วก็มีเรื่องดวงขึ้นมาเนาะ แต่เดี๋ยวอาอินจะลองมาผสมให้ดูเลยนะคะ เราไปกดชิ้นแรกเลยค่ะ ชิ้นแรกเรายังจะไม่แสดง เพราะว่าอะไร เพราะว่าเรายังไม่ครบตามเงื่อนไขสองชิ้นตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมากดชิ้นที่สองนะ เดี๋ยวเรามาดูว่าพลังจะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะคะ พลังเพิ่มมาอยู่ที่สองล้านเจ็ดนะคะเพื่อนๆ เสร็จทีนี้เราจะมาต่อชิ้นที่สามกันนะคะ เพื่อนๆดูทันไหมอะดูไม่ทันเลยอะ ชิ้นนี้ขึ้นมาที่ห้าล้านสองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาต่อในชิ้นต่อไปเลยนะคะ ที่เป็นชิ้นที่ห้าเนาะ ชิ้นนี้ขึ้นมาอีก หนึ่งจุดห้า ล้านนะคะ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายนะ ชิ้นที่หก ชิ้นนี้ขึ้นมา แปดจุดเจ็ด ล้าน โอ้ ขึ้นมาเยอะพอสมควรเลยนะ จาก หนึ่งร้อยแปดสิบ กว่าล้าน ขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้าน เดี๋ยวเราจะมาทำจูเซินกันนะคะ จูเซินนะคะ สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาเนาะก็จะเป็นหินจูเซินนะคะ แปดร้อย ชิ้นนะ แล้วก็เป็นอ่า หินสมบูรณ์นะ สี่สิบแปด ชิ้นนะคะ เดี๋ยวเราทำการกดสร้างชุดเลยเนาะ ชิ้นแรกจะยังไม่แสดงนะคะ เรามากดชิ้นที่สองกัน ชิ้นนี้นะคะ ได้มา สามจุดหนึ่ง ล้านนะ ชิ้นนี้สองชิ้น สี่ชิ้นนะคะ เพิ่มขึ้นมา สิบ ล้านนะ แล้วก็คู่สุดท้ายนะคะ สิบห้า ล้าน ถามว่าเยอะไหม เยอะมาก เยอะพอสมควรเลยอะ จาก หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านนะคะ ขึ้นมาเป็น สองร้อยสิบสาม ล้านเนาะ อันนี้ก็คือชุด สิบสี่ จูเซินนะคะ เดี๋ยวเราจะลองมาทำชุด สิบห้า ให้เพื่อนๆดูนะโอเค ตอนนี้พลังของอาอินนะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ล้านนะ เดี๋ยวอาอินจะมาทำชุด สิบห้า ให้ดูกันนะคะ ชุดจูเซียน สิบห้า นะคะ ใช้หินจูเซียนทั้งหมด หนึ่งพันแปดร้อย ชิ้นต่อการทำอุปกรณ์ หนึ่ง ชิ้นเนาะ เดี๋ยวเรามากดกันเลย ชิ้นแรกนะคะ ขึ้นมา สามจุดหนึ่ง ล้านนะคะชิ้นเมื่อกี้ขึ้นมาเท่าไหร่อ่ะ เจ็ดแสนไหม ดูไม่ทัน ชิ้นนี้ขึ้นมา หกจุดหก ล้านนะคะ ชิ้นนี้ขึ้นมา หนึ่งจุดแปด ล้าน ตัวนี้เยอะหน่อยนะคะ สิบ ล้าน เดี๋ยวเรามาดูพลังรวมกันนะ พลังรวมของชุด สิบห้า จูเซียนนะคะ อยู่ที่ สองร้อยห้า ล้านเนาะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ สิบห้า จูเซินนะ ชิ้นแรกจะยังไม่แสดงนะคะ เรามาดูชิ้นที่สองกัน ชิ้นนี้ขึ้นมา สามจุดเจ็ด ล้านค่ะ คู่นี้ขึ้นมาเยอะหน่อยเนาะ สิบสี่ ล้าน อันนี้ขึ้นมาแสนสองจะนับดีไหมเนี่ย ชิ้นสุดท้ายนะคะ สิบแปด ล้าน อ่า ตอนนี้พลังอาอินนะคะ อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านนะ เสร็จทีนี้หินที่มันเหลือ หินที่มันเหลือนี่จะทำยังไง ในเมื่อหินมันเหลือค่อนข้างที่จะเยอะ เราจะทิ้งไหม หรือว่าเอาเก็บไว้ในตัวมันก็เสียดายเนาะ เสร็จทีนี้เราก็จะมีฟังก์ชันที่เพิ่มมาอีกนะคะ ก็คือฟังก์ชันหลอมนะ เราสามารถกดได้เรื่อยๆ จนกว่าหินเรามันจะหมดนะคะ พลังเองก็จะเพิ่มขึ้นด้วย เก็บหินที่แบบว่าไม่ได้ใช้นะคะ เอามาหลอมให้หมด อ่าเดี๋ยวเรามาดูนะคะ ตอนนี้พลังรวมของอาอินนะคะ อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบเก้า ล้าน โอเคค่ะ ถ้าเกิดว่าใครมีอะไรสงสัยนะคะ สอบถามอาอินเข้ามาได้เนาะ เพราะว่านี่ก็คือตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างชุด สิบสี่ สิบห้า จูเซินนะ ถ้าเกิดใครมีอะไรสงสัยก็สอบถามอาอินเข้ามาได้ คลิปหน้านะคะ อาอินจะอยู่ที่ตัวน้องกายเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวอาอินจะถอดชุด สิบห้า เซินให้น้องกายแล้วนะคะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ